สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิดสุผู้สุคนแล้วครับผม คลิปนี้ต้อมกะอยู่ที่สถานี BTS สีลมนะครับผมนะ คลิปนี้ต้อมก็จะพาทุกคนเดินอัปเดตบรรยากาศนะครับผมนะ จากสถานีสีลมไปหาสถานีสยามนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 เดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับผม ก็คือวันสิ้นเดือนนั่นเองนะครับ นี่ทุกคน สกายวอล์กนี่สวยมากนะทุกคนครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติช่วงนี้ก็เยอะมากนะครับผมนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่บ่ายโมงครึ่งนะครับผม นี่ครับ ต่างชาติก็ทยอยกันมาเที่ยวแล้วนะครับผมนะ มาหาอะไรทานอะไรกินกันนะครับ โอ้โห ตรงนี้ประดับสวยมากทุกคนครับ ผู้คนนี่มาเดินอยู่บนสกายวอล์กนี่เยอะมากนะครับผม โอ้โห ห้างนี้ทุกคน ห้างเกสรนะครับผม ตรงนี้นี่เขาก็ประดับต้นคริสต์มาสนะครับผม ตรงทางเข้าห้างนะครับ นี่ครับผม กลางคืนนี้จะสวยมากนะครับผมนะ กลางคืนนะ อันนี้ยังกลางวันอยู่ทุกคน บรรยากาศอยู่ครึกครื้นมากนะทุกคน ทางเดินลอยฟ้าทุกคน ระยะทางก็ไกลอยู่นะครับผมนะ จากสีลมไปหาสยามนะครับ ก็หลายกิโลอยู่นะครับผม ปกติแล้วนะครับผมนะ ช่วงประมาณต้นปีนะทุกคน ก็จะมีขอทานนะครับผม ขึ้นมาขอทานอยู่บนสกายวอล์กนะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันว่าจะมีไหมทุกคน แต่ก็เห็นอยู่นะครับผมนะ เห็นแบบว่าเขาก็มาเล่นดนตรี มาขายของอะไรแบบนี้ก็เห็นอยู่นะครับผม สกายวอล์กนี่ก็กว้างมากนะครับ ทำทางลอยฟ้าเยอะๆนะครับ ก็ดีนะทุกคน เวลาฝนตกเราก็ไม่ได้เปียกนะครับผม เดินก็สะดวกนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นทางเดินลอยฟ้าแบบนี้นะครับ ก็จะไม่เสียเวลาทำทางเท้าใหม่อยู่เรื่อยๆนะ แต่มันก็อีกปัจจัยหนึ่งนะครับผม ถ้าทำหมดในกทมนี้แต่ละจุดนี้โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะทุกคน เขาน่าจะเลือกทำแต่เป็นบางจุดใหญ่ๆนะครับผมนะ เป็นจุดหลักๆเลยทุกคนที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ มาเดินเยอะนะครับผม สมมุติว่าถ้าไม่มีสกายวอล์กตรงนี้นะ สองฝั่งถนนนะครับผมนะ ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติ บางทีคนมันเยอะไปมันก็เบียดกันตกถนนก็มีนะทุกคน เพราะว่าทางเท้าแถวนี้มันก็ไม่ได้กว้างนะครับ อยู่ด้านล่างก็มีนักท่องเที่ยวเดินอยู่นะครับผมนะ แต่ว่าไม่เยอะ ข้างบนนี่เยอะกว่านะครับ โอ้โห มีพนักงานทำความสะอาดด้วยนะครับ สะอาดอยู่ตลอดนะทุกคน ไม่มีขยะเลยนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแยกเฉลิมเผ่านะครับ ตรงนี้สกายวอล์กจะแคบนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับ จะแคบมากนะครับผม ตรงนี้ นี่ทุกคน มันจะแคบอยู่ตรงจุดนี้นะครับผมนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแยกนะทุกคน เป็นแยกเฉลิมเผ่านะครับ เขาก็เลยทำออกมาจากถนนนะครับผมนะ มาตรงขอบถนนแทนนะครับ ด้านหน้าของเราก็จะเป็น BTS สยามนะครับ โอ้โห แน่นมากทุกคน ตอนนี้ต้อมก็เดินมาถึง BTS สยามแล้วนะครับผม ก็จะเชื่อมกับห้างสยามพารากอนนะครับ แน่นมาก กะเอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมกะสิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ก็ฝากพี่ FC นะครับผม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ